ดวงชะตาราศีธนู เดือนนี้ สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังเปิดหน้าใหม่ของชีวิตในเดือนนี้ เสมือนนักผจญภัยที่กำลังยืนอยู่หน้าแผนที่คุ้นข้นที่เต็มไปด้วยเส้นทางลึกลับ พลังงานของเดือนนี้จะพาคุณไปสู่การเดินทางที่ไม่เหมือนเดิม ดังลูกธนูที่ปล่อยออกจากคันธนูแล้ว พุ่งตรงไปสู่เป้าหมาย แต่ครั้งนี้เป้าหมายนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งแต่แรก ด้านการงาน เส้นทางแห่งการเปลี่ยนผ่าน หากชีวิตการทำงานของคุณในช่วงที่ผ่านมา เหมือนกับการเดินบนเส้นทางที่คุ้นเคย เดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ดังนักเดินทางที่เจอสามแยกไฟ คุณจะต้องเลือกทิศทางใหม่ที่อาจท้าทายความสบายใจที่มีอยู่ สำหรับชาวราศีธนูที่ทำงานประจำคุณจะพบว่าตัวเองกำลังได้รับความสนใจจากผู้บังคับบัญชาในทางที่ดี แต่พร้อมกันนั้นก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น เสมือนนักกีฬาที่กำลังจะเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์ความกดดันจะมาพร้อมกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการใหม่ที่ต้องใช้ทักษะที่คุณไม่เคยใช้มาก่อน หรือได้รับเสนอให้ย้ายไปทำงานในแผนกอื่นที่มีโอกาสเจริญก้าวหน้ามากกว่า แต่ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด การตัดสินใจในช่วงนี้จะเป็นดั่งการเลือกกุญแจที่จะไปเปิดประตูบานใหม่ของชีวิต สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เปรียบเสมือนดินฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ธุรกิจที่เคยเดินหน้าได้ดี อาจพบกับอุปสรรคใหม่ที่ต้องปรับตัว ในขณะที่โอกาสใหม่ๆกำลังเคาะประตูเข้ามา คุณจะต้องเป็นเหมือนกัปตันเรือที่ต้องปรับใบเรือให้เข้ากับทิศทางลมที่เปลี่ยนไป การทำงานร่วมกับผู้อื่นในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการเล่นดนตรีในวงออเคสตรา บางครั้งคุณจะเป็นนักดนตรีหลัก บางครั้งก็ต้องเป็นนักดนตรีประกอบ การเรียนรู้ที่จะปรับเสียงให้กลมกลืนกับคนอื่น จะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ ด้านการเงิน บทเรียนแห่งการลงทุน เรื่องเงินทองในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนู จะเป็นเหมือนการเล่นเกมหมากรุกที่ต้องคิดล่วงหน้าหลายก้าว รายได้ที่มีอยู่อาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมากนัก แต่วิธีการจัดการเงินและการตัดสินใจลงทุน จะเป็นสิ่งที่ต้องใช้สติปรัชญาอย่างยิ่ง ช่วงแรกของเดือนจะเป็นเหมือนการเก็บเกี่ยวผลไม้ที่ปลูกไว้ คุณอาจได้รับเงินจากงานที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ หรือรับผลตอบแทนจากการลงทุนที่คิดว่าไม่มีอะไร แต่กลางเดือนจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังการใช้จ่าย เสมือนนักเดินทางที่ต้องแบ่งปันน้ำในขวดให้พอกับระยะทางที่เหลือ สำหรับคนที่มีหนี้สิน เดือนนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการจัดโครงสร้างหนี้ใหม่ เหมือนกับการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ คุณจะพบเงินที่ซ่อนอยู่ตามซอกมุมต่างๆ หรือพบวิธีประหยัดเงินที่ไม่เคยคิดมาก่อน การลงทุนในเดือนนี้ควรเป็นเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์มากกว่าการไปหาดอกไผ่ ผลตอบแทนที่แท้จริงอาจไม่ปรากฏทันที แต่จะเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคต ตัวอย่างเช่น การลงทุนในการศึกษา การซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน หรือการออมเงินเพื่อแผนระยะยาว ปลายเดือนจะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามา อาจเป็นโบนัสที่ไม่คาดคิด เงินคืนภาษี หรือโอกาสหารายได้เสริมที่น่าสนใจ แต่จำไว้ว่าเงินที่มาง่ายๆ ควรเก็บไว้ให้ปลอดภัย ไม่ใช่นำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ด้านความรัก บทกวีแห่งความเข้าใจ สำหรับชาวราศีธนูที่ยังโสด เดือนนี้จะเป็นเหมือนการเดินในสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยกลีบกุหลาบที่กำลังผลิบาน โอกาสในการพบรักแท้จะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจไม่ใช่ความรักฟ้าผ่าที่มากับแสงไฟวูบวาบ แต่เป็นความรักที่ค่อยๆเบิกบานเหมือนดอกไม้ที่ผลิช้าๆในยามเช้า การพบปะผู้คนใหม่จะเกิดขึ้นผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการเดินทาง อาจเป็นในห้องเรียน สัมมนา งานแสดง หรือแม้กระทั่งระหว่างการเดินทางไปทำงาน คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นคนที่มีความคิดเปิดกว้าง รักการเรียนรู้ และมีวิสัยทัศน์ที่คล้ายคลึงกันคุณ ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น คุณอาจพบใครสักคนในร้านกาแฟที่คุณไปนั่งอ่านหนังสือเป็นประจำ คนนั้นอาจเป็นคนที่อ่านหนังสือประเภทเดียวกับคุณ หรือมีความสนใจในเรื่องเดียวกัน การสนทนาครั้งแรกอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่จะค่อยๆ พัฒนาไปสู่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ลึกซึ้งมากขึ้น สำหรับชาวราศีธนูที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงทดสอบความแข็งแรงของความสัมพันธ์ เหมือนนักเดินเชือกที่ต้องเดินข้ามหุบเขาเล็ก ความท้าทายที่เข้ามาไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่มาเพื่อทำให้ความรักแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นมักจะเกี่ยวกับการสื่อสาร ทั้งคู่อาจมีมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องอนาคต หรือมีความต้องการที่ดูเหมือนขัดแย้งกัน แต่หากสามารถนั่งคุยกันอย่างเปิดใจ จะพบว่าสิ่งที่คิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ กลับเป็นโอกาสในการเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ช่วงกลางเดือนจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันที่แตกต่างจากปกติ อาจเป็นการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ การไปเรียนหรือเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ด้วยกัน หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือเพื่อนหรือครอบครัวในเรื่องสำคัญ กิจกรรมเหล่านี้จะทำให้เห็นด้านใหม่ของกันและกัน และเพิ่มความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวต่อไปในขั้นต่อไป เดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันอย่างจริงจัง แต่ไม่ควรรีบร้อนเกินไป ให้เวลาทั้งคู่ได้คิดและรู้สึกอย่างถ่องแท้ก่อนตัดสินใจ การเตรียมตัวสำหรับสัปดาห์สุดท้าย เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือน ชาวราศีธนูจะรู้สึกเหมือนนักเดินทางที่กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางของการเดินทางครั้งหนึ่ง แต่พร้อมกันนั้นก็เริ่มเห็นเส้นทางใหม่ที่รอคอยอยู่ข้างหน้า ความรู้สึกผสมผสานระหว่างความภาคภูมิใจในสิ่งที่ผ่านมา และความตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในด้านการงาน โครงการหรืองานที่ลงมือทำไปจะเริ่มเห็นผลชัดเจน แต่อย่าหยุดพักผ่อนเพียงเพราะความสำเร็จครั้งนี้ เพราะโอกาสใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกำลังเคาะประตูเข้ามา ด้านการเงินจะมีความชัดเจนมากขึ้น แผนการที่วางไว้จะเริ่มเดินตามเส้นทางที่ตั้งใจ และคุณจะเริ่มเห็นภาพใหญ่ของเป้าหมายทางการเงินที่ต้องการบรรลุ ส่วนด้านความรัก ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ จะรู้สึกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความรักที่แท้จริงจะค่อยๆ ปรากฏให้เห็นชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เดือนนี้จะจบลงด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวัง เหมือนการดูพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม พร้อมกับรู้ว่าพรุ่งนี้จะมีพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ที่สดใสยิ่งกว่าเดิมสำหรับชาวราศีธนู เดือนนี้ไม่ใช่แค่อีกหนึ่งเดือนที่ผ่านไป แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยฝันไว้